สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านที่ติดตามช่องหนังสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย Inter Channel ในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่หนังสาววรรณ ศ.พร้อมน้อยพยายามสร้างสรรค์ ต้องขอบอกท่านผู้ชมเลย คอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาไม่ว่าจะเรื่องของประเพณีศิลปะวัฒนธรรม ศิลปะแขนงหนังตะลุงมโนรา หรือจะเป็นลิเกป่าแขกแดงเพลงบอกความบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงลูกทุ่ง หรือจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตก็ดี แต่สำหรับวันนี้เรามาแบ่งปันกันในเรื่องของภูมิปัญญาไทย นายหนังเองได้ปลูกมันเบอรี่เอาไว้ก็นานแล้ว แต่ไม่เคยเป็นลูกให้เห็นสักที ก็เลยทำเป็นลืมไปเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องไปดูมัน ในที่สุดเป็นดกมากกว่าจะไปเห็นร่วงอยู่ใต้โคนก็เยอะแยะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยไว้ให้มันเป็นปุ๋ย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เราเก็บลูกมันเบอรี่แล้วทั้งหมด2วันสะสมได้ก็3กิโลนำมากระจายไว้ในกระจาดเพื่อให้เขาได้งอม เพื่อให้ได้รสชาติที่ดี ทีนี้แล้วเราก็จะนำมา ผสมกับน้ำตาลจริงๆอยากใช้น้ำตาลแดงทั้งหมดเพื่อรสชาติที่ดีและความหอมหวนละมุนละไมของเรดไวน์มันเบอรี่ท่านผู้ชมต้องขอบอกว่าจริงๆอันนี้ตั้งใจทำแอบหยบไว้กินคนเดียว ไม่อยากให้ใครมากินด้วยก็เลยไม่ใส่ถุงมือแต่ถ้าเราทำกินกันเพื่อหลายๆคนมากินด้วยเพื่อความสะอาดจริงๆแล้วถูกต้องถูกหลักอนามัยจะต้องใส่ถุงมือด้วยแต่บังเอิญวันนั้นมันไม่มีถุงมือก็ไม่เป็นไรเราทำกินเองเรารู้ว่ามันสะอาดวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูว่าทำเรสไวน์มันเบอรี่ในหนังเองเนี่ยจะใช้สูตร125นั่นก็คือใช้ลูกมันเบอรี่ที่เข้มข้นอยู่แล้วรสชาติเขาก็จะดีหอมแล้วด้วยตลอดจนถึงสีสันก็สวยใช้1กิโลน้ำตาล2กิโลน้ำ5กิโลเราก็เอาลูกมันเบอรี่นี่นะมาขยำกับน้ำตาลแล้วมันจะเข้มข้นแบบนี้เข้มข้นแบบนี้เสร็จแล้วเราจะนำน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้มาเติมลงแล้วก็คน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 กันให้มันเข้ากันแบบนี้เราต้องเตรียม ภาชนะที่สะอาดไว้ให้เรียบร้อยล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปตากแดดนะคะเพื่อให้ได้ภาชนะ ที่สะอาดในการที่เราจะเตรียมพร้อมในการเก็บเรดไวน์มัลเบอรี่ของเรา ต้องขอบอกก่อนท่านผู้ชม หนังสาววรรณเองนี่ทำไวน์แดงนี่สุดยอดสุดยอดเลยจริงๆ จะต้องมี2วิธี 1 เราต้มก่อนก็ได้เพื่อพาสเจอไรซ์แล้วกรองกากใยออกแล้วค่อยมาหมัก แต่รอบนี้จะลองทำดู จะหมักทั้งกากใยแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วหลังจากที่ไวน์เรดไวน์ของเราได้ความพอดิบพอดีในเรื่องของแอลกอฮอล์ที่เราต้องการ ก็ต้องขอบอกได้เลยเราต้องมากรองทีหลัง มากรองทีหลังพอเราชิมดูแอลกอฮอล์นิดๆรสชาติลงตัวพอดิบพอดีดื่มแล้ว ทำให้สุขภาพดี ผิวพรรณดีเลือดลมสมบูรณ์ดี ใครต้องการจะรู้สรรพคุณทางยาหรือประโยชน์ของมัลเบอรี่เพิ่มเติม เข้าไปค้นคว้าได้ที่แหล่งข้อมูล เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นวันนี้หนังสาววรรณพอเก็บใส่โหลเรียบร้อยเราก็มาเติมยีสต์ลงไป ความหวานมากเท่าไหร่ยีสต์กินเข้าไปจะกลายเป็นแอลกอฮอล์มากเท่านั้นท่านผู้ชม ทำเพื่อสุขภาพอย่าให้แอลกอฮอล์มากเกินไป เราทำดื่มนิดๆหน่อยๆบำรุงกำลังวังชา ดื่มเข้าไปแล้วทำให้สีสันใบหน้าสดชื่นแจ่มใสเลือดกวาดขึ้นหน้าอุ๊ยเหมือนคนทำท่าจะมีผัวต้องดื่มเรดไวน์มัลเบอรี่ทำไว้กินเอง ขอเน้นขอย้ำว่าทำไว้กินเอง ไม่ได้ทำขายเพราะฉะนั้นต้องขออ้อนวอนบอกกับสรรพสามิตว่าอย่ามาเยี่ยมบ้านนายหนังนะเจ้าค่ะ สามารถจะมาขอทดสอบดื่มได้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าห้ามมาจับ ถ้าจับหนังสาววรรณเมื่อไหร่หนังสาววรรณจะจับคืนล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมท่านผู้ชมวันไหน